สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวประจำวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เมื่อเวลา เก้า นาฬิกา นายสุทินงามเลิศในอำเภอม่วง สามสิบ มอบหมายให้นางสาวธิติมาสิงห์นวล ปลัดอำเภอ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธียกช่อฟ้า วิหารโพสามต้น พระพุทธชินสีอุบลมงคล ณ วัดนายูงโพสามต้น ตำบลเตย อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภัทรธรรมสิริ เจ้าวาดวัดป่าน้ำคำเกิ่ง เจ้าคณะตำบลเตยเขตสอง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีปลัดอำเภอ ข้าราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอม่วง สามสิบ เขตหนึ่ง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีในครั้งนี้ ดอกเตอร์ผันชมพูศรี รายใหญ่